สวัสดีครับ ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์นะครับ ว่าทำยังไงผมถึงได้ไปฝึกงานที่ประเทศการ์ตาร์ครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำความรู้จักกับ IAESTE Thailand ก่อนนะครับว่าคืออะไร IAESTE Thailand จะเป็นองค์กรที่มอบทุนให้กับนักศึกษาไทยชั้นปีที่ สาม หรือปีที่ สี่ ให้ไปฝึกงานที่ต่างประเทศนะครับ โดยประเทศนั้นๆ ก็จะเป็นประเทศในสมาชิก IAESTE เหมือนกัน สำหรับขั้นตอนการสมัครนะครับ เราสามารถดูข้อมูลว่า IAESTE เปิดรับสมัครตอนไหนผ่าน Facebook หรือว่าเว็บไซต์ของ IAESTE ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยในแต่ละปี IAESTE จะเปิดรับประมาณช่วงมิถุนาถึงกันยาครับ พอเราสมัครเสร็จเราก็ต้องมาสอบข้อเขียนนะครับที่พระนครเหนือ โดยข้อเขียนจะประกอบไปด้วย choice ประมาณ ร้อยยี่สิบ ข้อ แล้วก็มีข้อสอบ writing ให้เราเขียน สอง ข้อครับ ข้อสอบ choice จะเป็นพวก grammar vocabulary แล้วก็ error identification ประมาณ ร้อย ข้อครับ แล้วก็มีข้อสอบ reading ประมาณ ยี่สิบ ข้อ จะมี passage ยาวประมาณครึ่งหน้านะครับ สามถึงสี่ passage มาให้เราอ่านแล้วก็ตอบคำถาม แล้วก็ writing นะครับ สอง ข้อ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอ่าเขาจะให้เราเขียนความยาวประมาณ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย คำนะครับ ต่อหนึ่งคำถาม ตอนปีผมข้อแรกเขาให้เขียนจดหมายสมัครงานครับ แล้วก็ข้อ สอง เขาให้เขียนว่าสิ่งที่เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองมากที่สุดคืออะไร สำหรับความยากนะครับ ผมว่าข้อสอบมันยากกว่า TOEIC ประมาณหนึ่งเลย ตอนผมฝึกทำข้อสอบเนี่ย ผมก็ฝึกทำในเล่มนี้ครับ เป็นหนังสือของ Cambridge อ่าข้อสอบในหนังสือเนี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับข้อสอบจริงเลยครับ มีประมาณ สี่ถึงห้า ข้อด้วยซ้ำนะครับ ที่มันเหมือนกับข้อสอบจริงไปเลย สำหรับ trick ในการทำข้อสอบนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เราทำข้อเขียนก่อนนะครับ สอง ข้อแล้วเราค่อยย้อนกลับไปทำ choice นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำข้อเขียนไม่เสร็จเนี่ยกรรมการเขาจะไม่ตรวจข้อสอบให้เราครับ เราทำข้อเขียนก่อนย้อนกลับไปทำ choice ถ้าเราทำ choice ไม่ทันเราก็มั่วได้ครับ พอเราผ่านข้อเขียนเนี่ยเราก็มาสอบสัมภาษณ์ต่อครับ โดยจะแบ่งออกเป็นสอง session ก็คือสัมภาษณ์ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ สัมภาษณ์ภาษาไทยกรรมการเขาก็จะถามเกี่ยวกับคำถามเชิงวิชาการนะครับ เกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนมาอาตอนผมไปสอบเนี่ยเขาถามผมเกี่ยวกับโปรเจกต์ที่ผมทำนะครับ ให้ผมอธิบาย แล้วก็ถามว่าผมชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด แล้วเขาก็จะลงรายละเอียดเกี่ยวกับวิชานั้นนะครับ ส่วนสอบสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ยากอะไรมากครับ เพราะว่าเหมือนกรรมการเขาจะทดสอบว่าเราอ่าสื่อสารภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า ถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยเราสามารถเอาตัวรอดได้ไหม ตอนนั้นเขาถามผมเกี่ยวกับพวกชีวิตประจำวัน ถามครอบครัว เวลาว่างชอบทำอะไร ถามว่าทำไมถึงมาสมัครทุนนี้ แล้วถ้าเราสอบติดเนี่ยเราอยากไปประเทศอะไร พอเราสอบทั้งข้อเขียนแล้วก็สัมภาษณ์ครับ เราก็รอประกาศผล จะประกาศประมาณช่วงมกราถึงกุมภานะครับในแต่ละปี สำหรับน้องชั้นปีที่สองนะครับ ผมก็แนะนำให้มาสอบได้นะครับ เพื่อเป็นการลองข้อสอบ เราจะได้มีประสบการณ์ครับ ตอนผมอยู่ปีที่สองเนี่ย ผมก็มาลองสอบดู ตอนนั้นผมผ่านข้อเขียนไปถึงรอบสัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าไม่ผ่านสัมภาษณ์เพราะว่าเขารับแต่ปีสามกับปีสี่ครับ ตอนนั้นเราก็ได้ประสบการณ์แล้วว่าข้อสอบมันเป็นยังไง ถ้าสอบสัมภาษณ์เนี่ยเขาจะถามอะไรมั่ง อ่า แล้วก็ตอนอยู่ปีสามเนี่ยผมก็ไปสอบอีกรอบครับ ตอนนั้นผมผ่านทั้งข้อเขียนทั้งสัมภาษณ์เลย แต่ว่า อ่า ทุนที่เราได้เนี่ยระยะเวลามันตรงกับช่วงที่เราเปิดเทอมปีสี่หมดเลยครับ ผมก็เลยไม่ได้ไป พอขึ้นปีสี่เนี่ยผมก็สอบอีกรอบครับ คราวนี้ก็เลือกได้ทุกทุนเลยครับว่าเราจะไปทุนไหน เพราะว่าเรา อ่า ไม่ต้องซีเรียสเรื่องระยะเวลาแล้ว เพราะว่าเราเรียนจบแล้วครับ ในวันรับทุนนะครับสำหรับคนที่สอบได้อันดับที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้เลือกเป็นคนแรกแล้วก็เรียงลงมาเรื่อยๆ คนที่สอบได้อันดับสุดท้ายเนี่ยก็จะได้เลือกเป็นคนสุดท้ายครับ ตอนปีผมสาขา Mechanical Engineering นะครับมีอยู่ห้าทุน มีสี่ประเทศจะมีเซอร์เบียสองทุน ตุรกี อิหร่าน แล้วก็กาตาร์ครับ ตอนนั้นผมเลือกไปประเทศกาตาร์นะครับ เพราะว่าผมอ่านรายละเอียดงานแล้วเนี่ยมันน่าสนใจดี แล้วก็มันเป็นบริษัทที่ใหญ่ด้วยครับ อ่า เขาก็จะมีเวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ ให้เราพิจารณาเลือกทุน แล้วก็ อ่า ลองเปรียบเทียบแต่ละทุนดี แต่ละทุนดูครับว่าข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไง เราก็ลองหาข้อมูลบริษัทดูนะครับว่ามันเป็นยังไง รายละเอียดงานเป็นยังไง ผมแนะนำว่าตอนเราเลือกทุนเราก็อย่ามองที่ประเทศเป็นหลักนะครับ ให้เรามองว่างานที่เราจะไปทำเนี่ยเราสามารถทำได้จริงไหม เพราะว่าบางทีนายจ้างครับเขาดูประวัติเราดู ทรานสคริปต์เรา แล้วเขาเห็นว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยมันไม่ได้ตรงกับงานที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะ reject เราได้ครับ หลังจากที่เรา อ่า ยืนยันรับทุนนะครับ เราก็รอประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศเขาก็จะตอบกลับมา พอเขาตอบกลับเนี่ยเราก็จะต้องไปทำวีซ่าต่อครับ บางประเทศเราอาจจะต้องเสียเงินทำวีซ่าเองนะครับ แต่ที่ผมไปประเทศกาตาร์เนี่ย อ่า ทางนั้นเป็นคนดำเนินการเรื่องวีซ่าให้ผมหมดเลยนะครับ ผมแค่ส่งเอกสารไปให้เขา พอได้วีซ่าแล้วเขาก็ส่งกลับมาหาผมผ่านทางอีเมลครับ ต่อมาเป็นประกันนะครับ ก็แล้วแต่คนว่าจะทำประกันของเจ้าไหนก็ลองเปรียบเทียบกันดูครับ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินครับ ผมแนะนำว่าให้เราได้วีซ่าก่อนนะครับ เราค่อยซื้อตั๋วเครื่องบิน เพราะว่ามันจะมีบางเคสเนี่ยที่พอถึงวันบินแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้วีซ่าเลย เราก็ต้องทิ้งตั๋วเครื่องบินซื้อใหม่ หรือว่าบางทีเราก็จะซื้อตั๋วเครื่องบินที่มัน flexible ครับ เลื่อนวันได้ ตอนนั้นผมบินกับ อ่า Gulf Airways นะครับ เพราะว่ามันถูกที่สุด มันเป็นสายการบินประจำชาติของบาห์เรนครับ เราก็ต้องไปต่อเครื่องที่บาห์เรนก่อน แล้วก็ค่อยบินไปกาตาร์ครับ ก่อนบินวันหนึ่งทาง IAESTE กาตาร์ก็จะส่ง อ่า เบอร์คนขับรถมาให้ผมนะครับ พอเราไปถึงสนามบินแล้วเนี่ย เราก็โทรหาเขานะครับ ให้เขามารับไปส่งที่ Qatar University นะครับ เพราะว่าผมพักอยู่ในหอพักมหาลัยนั้น อันนี้ก็เป็นหน้าตาของห้องพักนะครับ ก็กว้างนะครับ แล้วก็สะอาด ในนี้ก็จะมี Wi-Fi ให้เราใช้ฟรีนะครับ แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยก็ถูกรวมไปในค่าหอแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เปิดแอร์ได้ตลอดเวลาเลย แล้วก็ห้องนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ได้มีรูมเมท ส่วนในด้านของ Facility ต่างๆของหอนะครับ ในหอก็จะมีอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ ให้เรากิน สาม มื้อ เช้ากลางวันเย็นครับ คนส่วนมากที่นี่เขาจะนับถือศาสนาอิสลามกันนะครับในประเทศกาตาร์ เพราะฉะนั้น อ่า จะไม่มีหมูให้กินครับในประเทศนี้ ก็จะเป็นพวกปลาไก่แพะอูฐครับ อะไรพวกนี้ แล้วก็จะมี อ่า ห้องสมุดครับ มีคอมให้เราใช้ ในหอผมก็จะแต่งเป็นธีมฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ เพราะว่าตอนบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ทีมชาติอาร์เจนตินาก็มาพักในหอพักนี้ครับ แล้วก็อันนี้ห้อง บี ศูนย์ บี สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ผมไปถ่ายมาเล่นๆ เป็นห้องที่เมสซี่นอนกอดถ้วยแชมป์บอลโลก ในหอก็จะมีฟิตเนสให้เราใช้นะครับ มีห้องเล่นเกม ในนั้นก็จะมีพวก พี เอส สี่ มีโต๊ะปิงปอง มีโต๊ะพูลให้เราครับ แล้วก็มีครัวครับ ในครัวก็จะมีพวกตู้เย็น อุปกรณ์ทำอาหาร กาต้มน้ำ ซิงค์ล้างจานอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าให้เราใช้ฟรีครับ สำหรับเรื่องของการทำงานนะครับ ผมได้ไปฝึกงานที่บริษัท กัลฟ์โก ซึ่งเป็นโรงงานเคมีนะครับ ที่ผลิตแอมโมเนียกับยูเรียที่ใหญ่ที่สุดในประเทศกาตาร์ครับ จะมี plant ทั้งหมด หก plant ครับ แล้วก็คนที่นี่เขาจะทำงานกันวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสครับ แล้วก็หยุดวันศุกร์กับวันเสาร์ ที่ทำงานผมจะตั้งอยู่ห่างจากในตัวเมืองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปทำงานเนี่ย ทางบริษัทจะส่งคนขับรถมารับผมที่หอครับ เจ็ดโมงเช้าทุกวัน แล้วก็เดินทางประมาณเกือบๆชั่วโมงหนึ่งครับ ไปถึงที่ทำงาน ประมาณ แปดโมง พอ แปดโมงครึ่งแล้วก็เปลี่ยนชุด พี พี อี เตรียมพร้อมอะไรไปหา supervisor ครับ ในช่วงเช้านะครับ supervisor เขาก็จะ train งานให้เราเหมือนกับเราเป็นพนักงานใหม่ครับ ซึ่งผมเรียนอ่าวิศวะเครื่องกลเขาก็จะสอนผมเกี่ยวกับพวก turbine compressor boiler heat exchanger อะไรพวกนี้นะครับที่อ่าใช้ในโรงงาน แล้วก็ช่วงพักเที่ยงนะครับอ่าก็จะมีอาหารเป็นแบบบุฟเฟต์ให้กินฟรีในโรงอาหารที่บริษัทครับ ช่วงบ่ายเราก็จะไปทำงานกันใน plant นะครับ โดยเราจะอ่าตาม supervisor ไป บางทีมันอาจจะมีปัญหา เช่น อาจจะมีแก๊สแอมโมเนียรั่ว แล้วเขาก็จะพาเราไปดูครับว่าเขาซ่อมกันยังไง แต่เขาก็จะไม่ได้ให้เราไปซ่อมจริงๆนะครับ เพราะว่าอ่ามันเป็นสารเคมีมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ แต่ว่าเขาก็ใจดีครับ ถ้าเราอยากรู้อะไรหรือเราสงสัยตรงไหนเราก็ถามเขาได้ครับ แล้วก็ supervisor ของผมก็ใจดีมากครับ วันที่ฝึกงานวันสุดท้ายเขาก็ให้ขนมอะไรผมมาเต็มเลยครับ แล้วก็เราก็ต้องทำ report นะครับ ส่งเขาทุกๆ สอง อาทิตย์อ่าอัปเดตความคืบหน้าว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากการฝึกงาน เราได้อ่าทำอะไรบ้างนะครับ นอกจากการไปฝึกงานนะครับ ผมก็มีไปเที่ยวบ้าง แต่ส่วนมากในประเทศกาตาร์เนี่ย ที่เที่ยวส่วนใหญ่จะเป็นห้างนะครับ เพราะฉะนั้นใครใครที่ชอบเดินห้างก็น่าจะชอบมาประเทศนี้นะครับ แล้วก็มีไปดูบอลกับเพื่อนที่หอครับ แมตช์กาตาร์เจอกับคีร์กิสถาน ไปทะเลทรายเล่น sandboard ไปขี่อูฐอ่าอันนี้ก็จะเป็นสรุปค่าใช้จ่ายนะครับที่ใช้ไปทั้งหมด อย่างแรกก็จะเป็นอ่าค่าสมัครสอบนะครับ หกร้อย บาท แล้วถ้าเราสอบข้อเขียนแล้วก็สอบสัมภาษณ์เสร็จเนี่ย ในวันรับทุนเราก็ต้องอ่าเสียค่าประกันทุน สามพันห้าร้อย บาท แต่ว่าเงินนี้นะครับเราจะได้คืนหลังจากที่เราฝึกงานเสร็จครับ แล้วก็หลังจากที่นายจ้างตอบรับเรามาแล้วเนี่ย เราก็ต้องเสียค่าอ่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าสมัครสมาชิก สี่พันสามร้อย บาท แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับว่าจะบินกับสายการบินไหน ตอนนั้นผมเลือกถูกสุดครับ ผมบินกับ Gulf Airways ต้องไปต่อเครื่องที่บาห์เรนก่อน แล้วก็บินไปกาตาร์ ใครที่ไม่ได้อยากบินต่อเครื่องนะครับ อยากบินตรงก็จองแบบบินตรงได้ แต่ว่าราคาก็จะแพงนิดนึง ของผมทั้งหมดก็ สองหมื่นสองพัน บาท อันนี้เป็นแบบไปกลับนะครับ แล้วก็ค่าวีซ่าครับขึ้นอยู่แต่ละประเทศอย่างที่บอกไป บางประเทศก็อาจจะเสียค่าวีซ่า แต่กาตาร์เนี่ยเขาดำเนินเรื่องวีซ่าให้เราฟรีครับ แล้วก็ค่าประกัน แปดร้อย บาท แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆครับ เช่นพวกอ่าน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่ม บางทีผมก็ไปกินอาหารข้างนอกนะครับ แล้วก็ค่าที่ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ ค่าอินเทอร์เน็ต แต่ว่าค่าอินเทอร์เน็ตผมก็ไม่ได้สมัครอะไรแพงครับ เพราะว่าที่หอเราก็มี Wi- Wi-Fi ให้ใช้ฟรีครับ แล้วก็ที่ทำงานผมก็มี Wi-Fi ให้ใช้เหมือนกัน แล้วก็ค่าหอพักครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อันนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราได้มาอาหาร สาม มื้อ Facility ต่างๆนะครับของหอ แล้วก็เงินเดือน สอง เดือนนะครับที่ผมได้ ผมได้ ห้าหมื่น บาท พอกลับมาไทยก็มีเงินเหลือนิดหน่อยครับ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ มิตรภาพที่เราได้ครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่เราได้จากการฝึกงาน สำหรับใครที่ตั้งใจจะสอบทุนนี้นะครับ ผมก็ขอให้สอบติดทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ